สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็ก่อนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาบินเครื่องบินนะฮะนี่ เป็นพารามอเตอร์นะฮะพารามอเตอร์ทำจากเครื่องตัดหญ้า เดี๋ยวจะอธิบายย่อแบบไวๆเลยนะครับอันนี้ใบพัดทำเอง โครงทำเองเครื่องก็แปลงจากเครื่อง411นะฮะ ก็ชุดไฟอยู่ตรงนี้นะครับก็ พิเศษเลยครับร่มตัวนี้เย็บเองครับผมอ้าวถือไว้
เฮ้
อันนี้เย็บเองนะ พูดแล้วก็บินเลย
ตั้งเลย
อย่าด่วนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดพูดยาวไม่ได้ครับ
โอ้โหดูดิ
เดี๋ยวก็บอกว่าจะอธิบายเลยนะบินก็บินครับปล่อยฝั่งนู้นแล้วมั้ง ตัวนี้ร่มเย็บเองนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทางร่มเปลี่ยนทิศ เดี๋ยว ทางร่มออกทางร่ม เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหม TBL <laughs> เห็นไหมซุ่มซุ่มซุ่มแต่กล้องซุ่ม ซุ่มอยู่มือไหม เห็นไหม
พ่อ
เอาเครื่องมาเนาะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เฮา กำลังอุกกุกกุกกัวครับเคียงร่อนบังคับ อันนี้ทำเองนะครับทำเอง อวดอวดอวดหน่อยอวดหน่อย พูดโชว์หน่อยทำเอง สาเหตุที่ทำเองไม่ใช่เก่งนะครับ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ก็อาศัย ศึกษานะครับอาศัยได้ประสบการณ์ศึกษา นั่นเกาะผิด เห็นไหม
ก็ผิดเด็
บอกให้ทาวะ ซ้ายขวา ผิดขวา ซ้ายขวา อัพ คันเร่ง ดับตัดสวิตช์ โอเค ถือไว้
ไปเข้ายกไป
ตากล้องน้ำก้น ไม่ทำ ไม่มีต่ำมันนั่นบ่ล่ะ คันแท้นะ เอาซื้อนี่ก็ได้
พอว่ามึงนี่นะยุ
เดี๋ยวนี้หมดแล้ว ทางขึ้นรถ อ้าว เดี๋ยวบอกให้อีกนะ ที่ขี่ว่าอะไรตัว โอ้คือไปนั่น สายลมของวะ เดี๋ยวมาได้ปะนี่ เดี๋ยวคอยเอามา สายลมของยังวะ เดี๋ยวลงก่อนฉุกเฉินฉุกเฉิน ลบจากกล้องลบ เฉินฉุกเฉิน สายค้นโทษมันดึงโทษ คลิปนี้มา first ก็แบบนี้นะครับ คลิป first ตากล้องเถิบมา ใกล้ๆมันเย็นใกล้ๆนะ
แม่นของ พอชินแต่แนวนี้แต่ พอคือขับเก่งแท้
บริเก่ง
เอามาครั้งแรกก็ขึ้นเลยเครื่องบินสองสามเที่ยตั้งขึ้น
เครื่องบินมันเล่นยากสำหรับเรา
เครื่องร่อนชิวๆเลยเป็น
เดี๋ยวผมจะแก้สาย ดึงเลี้ยวก่อนนะครับ
ดีอยู่มาเลยอยู่ ทำไมว่าได้ตามต้นไม้พุ่นแล้วย่านเสียต้น
เฮ้ย
นุย่านตันตามต้นไม้ทางคุณนะ
เอาประเดี๋ยวออกมันนิ้วหนึ่ง ชืบ เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
พอเมื่อกี้มันเป็นอย่างมันคือเป็นนะครับ
สายดึงเลี้ยวมันตึงหมด
แต่น้องวายอยู่มันคือโค้งอะแค่ พอยังพอแม่งมันก็ยกขึ้น
ก็คือมือสองข้างเขาหับไว้จังซี่แหม
อ๋อ
คล้ายๆเขาหับแซ่แล้วเขาเล่ง
มันก็เลยเจิดหน้าขึ้น
เขา เครื่องพารามอเตอร์ใหญ่คือกันคันเขาหับไว้เขาไปเร่งมันนี่กลายเป็นเบรกเครื่องก็มีแต่สิขึ้นสิขึ้นแต่ว่าลมบ่เดินจังซี่นะ
อ๋อ
บัดนี้เขาก็
มันก็สิได้ขึ้นไปคือเก่า
บัดนี้เขาก็เกียร์ใหม่
ถ้ามันตีร่างกายล่ะ
วงนึงก็เกือบตีแล้ววงนึง
<laughs>
อันตีว่าเป็นไดหรอกย่านมันไปฆ่าต้นไม้
ต้นไม้นั่นแล้ว ตั้งแต่ตำต้นไม้ตับเดียว
นะครับ ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องรีบเอาลงบัดนี้ <coughs> เดี๋ยวจะไล่ดูสายใหม่ เปิดไฟครับทำใจ
ทำใจอีหลีทำใจอีหรอ
อย่างน้อยก็ภูมิใจครับ อย่างน้อยก็ภูมิใจที่ร่มที่เราเย็บเองสามารถขึ้นลอยสู่บนท้องฟ้าได้ อันนี้เป็นผ้าร่มจริงนะครับ เป็นร่มพารามอเตอร์ เพื่อนในชมรมเขาให้มา ผมก็เลยมาตัดเป็นร่มเล็ก อันนี้ก็เชือกจริงครับนี่ เป็นเชือกร่มจริงนี่ ไม่ใช่เชือกไอ้สาย PE นะครับ ตัวเก่าผมจะใช้เป็นสาย PE นี่ แต่อันนี้เป็น
พูดไทยบ่เก่ง
สายร่มจริง ร่มบินจริง
เป็นสาย PE เป็นสาย
เอาใหม่ครับ
PE
เทคสอง เทคสองแก้มือใหม่
แก้มืออีกครั้ง ทำ
จับเครื่อง จับเครื่อง
แก้มืออีกครั้ง
จับเครื่อง จับเครื่อง จับเครื่องไว้
แก้มือไม่แล้วรอด โอ้โห นี่กี่บอกเบนนู่นนึกว่าบอกเบนลอยขึ้นไปน้ำดิ
โอเค มา
ตัวยาน
มันไปเอง เอาดึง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 มา
นี่คือต้นไม้เด้อ
ไปเรียนเลยตากล้อง
เว้ย เครื่องบินนี่ยังไง เดี๋ยว โอเค
ร่มคือเบรกใช่ไหม
ดูแล้ว พุ่น
แก้ไหม แก้สายนี่ไหม
ไปกดเป็นเอีย
No, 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 no.
เดี๋ยวจะพึ่งนะ มองเตียงกัน เอา น้ำมันบอก ไม่ได้หรอกไปเล่นเครื่องบินเลย
ไป
โอเคครับผม น้ำมันท่วม คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาแก้มือใหม่นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิป First Flight นะครับ ก็ สิ่งที่ต้องนำไปแก้นะครับ คือหนึ่ง คาบู น้ำมันท่วมครับ น้ำมันท่วมคาบูนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกอย่างก็คือสายดึงเลี้ยวครับ ชุดนี้ สาย control ยังไม่ ก็คือเดี๋ยวนี้ผมแก้แล้วนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะขึ้นทดสอบได้เนื่องจาก สายน้ำมันท่วมคาบู โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเหนื่อย ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ